สวัสดียามเช้าวัน พฤหัสที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เมื่อวานน่าจะถูกหวยกันหมดทุกคนนะครับ ขอให้ทุกท่านน่าจะโชคดีถูกหวยรวยเบอร์กัน สำหรับวันนี้เรามาดูอากาศยามเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ หลังจากเราเจอวิกฤตมาอยู่ สองวัน สามวันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานวันที่ สิบหก กับวันนี้ วันที่ สิบเจ็ด เนี่ย ท้องฟ้าสดใสครับ วันนี้ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ย จากแอป Air Visual อยู่ที่ สามสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่สูงครับ ท้องฟ้าโปร่งวันนี้ เราดูกันครับ สภาพอากาศ มุมเดิมครับที่เดิม มองเห็นทุกอย่างครับ สดใสมาก แต่ว่าพื้นที่โดยรวมในกรุงเทพยังมีบางส่วนที่จะเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ ที่จะออกไปทาง ฝั่งตะวันตกนะครับ ดูจากกราฟดูจาก แผนที่ของแอปนะครับ ส่วนทางนี้อากาศดีครับ ในกรุงเทพโซนฝั่งทางตะวันออกจะเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ฝั่งทางตะวันตก ลมน่าจะพัดไปทางโน้นมากกว่านะครับ ลมน่าพัดทางตะวันออกไปทางตะวันตก ก็ สภาพอากาศวันนี้ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน แล้วเราก็มาชมดวงอาทิตย์ขึ้น ด้วยกันนะครับ พระอาทิตย์ขึ้น สวยครับพระอาทิตย์กำลังจะ โผล่ พ้นขอบฟ้าขึ้นมา สีส้มๆนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมา วันนี้ก็อากาศดีนะครับ ฝั่งทางบางซื่อสะพานควาย อากาศดี ลาดพร้าวด้วยนะครับ มองไปทางโน้นน่าจะเป็นลาดพร้าวก็ อากาศดี ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามครับ อย่าลืม สวมใส่หน้ากากอนามัยฮะ ป้องกันทุกอย่างครับ เราต้องดูแลตัวเอง สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ตอนเช้า